ครับขอสวัสดีครับยามเช้านะฮะวันที่2สิงหา68นะครับ ร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีสินค้านะครับมาลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ สินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ ร้านเขียวก็ปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องนะครับวันอาทิตย์ไม่ต้องมากันเลยปิดร้าน บางคนบอกมาอยู่หน้าร้านแล้วก็เราไม่ได้เปิดนะฮะ ครับพอดีบางวันก็บางอาทิตย์ก็ไปธุระ นะครับเราจะมีธุระบางทีไปโน่นไปนี่วันอาทิตย์เงี้ยฮะ นะครับก็ขออภัยกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะฮะสนอกสนใจสินค้า ไม่ว่าจะเป็นโครงสยาม โครงบิ๊กจิ๋วหรือ โครงตานกนะฮะ นะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะท่านใดสนอกสนใจก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงกระทิงแดง KS72 หางขาวก็มีนะฮะแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่หางแดงก็สวยมีหลายตัวนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจเข้ามาเลือกชมนะฮะแล้วก็จะมีสยามพัด X นะฮะตัวนี้นะครับ เดสวยๆเลยค่อนข้างที่จะใหม่ 90% นะฮะ 25,000 นะครับตัวนี้ สวยสดเลย นะครับนี่ครับสวยๆนะฮะ ใครกำลังมองหาอยู่ที่จะออกโค้งใหม่นะฮะตอนนี้เนี่ยมีตัวเลือกเลยครับตัวนี้ 25,000 พี่น้อง นะครับทักทายเข้ามาได้เลยนะครับมีโค้งเก่าก็เอามาตีเทิร์นได้นะฮะตัวนี้ก็นะฮะรอย mark 4เนี่ยยังอยู่ทุกตำแหน่งนะฮะนี่ ใต้นี้นะฮะดูตามที่สายนะฮะสีเขียวนะฮะ ยังอยู่เลยฮะ ถือว่า 90% นะฮะตัวนี้ นะครับพี่น้อง ใครกำลังมองหาอยู่มาได้เลยนะครับพัด X ตัวนี้นะฮะ นี่ ครับ 25,000 นะครับ นี่สวยๆเลยบอกตรงๆนะฮะใช้งานนิดเดียว ใช้งานไม่กี่ไร่อะฮะเนี่ยเดี๋ยวดู รอย mark 4ก่อนดูรอยก่อน โอ้โหเนี่ยครับ สวยเลย นะเปลี่ยนแผ่นคาร์ดแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับ เปลี่ยนแผ่นคาร์ดแล้ว เปิดแล้วนะฮะแต่ใช้งานน้อย แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นยันมานะฮะหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะฮะ นี่ครับฐานอย่างเงี้ยฮะตัวละ 17,000 18,000 นะครับนี่สนใจมันเลือกชมดูได้นะครับ แล้วก็ โครงตานก 15,000 นะฮะตัวนี้สีแดงๆนี่เลยค่อนข้างที่จะใหม่ นะครับหรือจะเป็นสยามนะฮะลูกค้าถามมาว่าสยามมีไหม มีนะฮะจะเป็นแบบบิ้วหรือจะเป็นแบบเดิม นะครับเราก็มีครบเนี่ยฮะนี่ แบบบิ้วใหม่หรือจะเป็นแบบเดิม เดิมๆก็มีเยอะเลยพี่น้องนี่เดิมๆนะฮะ นี่ตัว FTD นะฮะเกียร์กลางนะครับ นี่นะเกียร์กลางนะฮะ ใครกำลังมองหาอยู่นะฮะ นี่อย่างเงี้ย 14,000 นะครับอย่างนี้ 20,000 นะครับพัด นี่อย่างเงี้ยฮะพัดมีหลายตัว หรือจะเป็นเกียร์ทิงแดง KS72 นะฮะ อย่างลูกค้าบอกจะเอาโครงไปเดินดึงน้ำราคาเบาๆก็มีนะนี่อย่างนี้ โครงละ 5,000 6,000 นะครับ มีหลากหลายราคาเราเข้ามาเลือกชมดูได้ นะครับหรือจะเป็น เครื่อง ZT 155นะครับ155 140นะครับมีครบทุกอย่าง แทบจะทุกแรงนะฮะมีครบทุกอย่างนะฮะนี่สวยๆเลยเครื่องไม่ได้เปิดนะ เครื่องไม่เคยผ่านมือช่างนะครับยังไม่เคยได้รื้อได้ซ่อม เนี่ยฮะสองฝั่งนะฮะสินค้ามีไม่ต่ำกว่า1,000 เครื่องนะครับ นี่นะครับเยอะมาก นะครับโครงก็มีให้เลือกเยอะนะฮะโครงอยู่ฝั่งโน้นอีกครับแล้วก็โครงสยาม นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นยันมา TF 160นะครับ TF 160นี่ ใครจะดึงน้ำเข้าสวนนะฮะชุดน้ำไปไกลๆนะฮะระยะเป็นกิโล2กิโลเนี่ยต้องตัวนี้เลยนะครับอึดทนนะฮะใช้ดีมาก ตัวนี้โคตรทนเลยบอกตรงๆนี่นะฮะใครจะดึงน้ำไกลๆนะฮะชาวสวนนะฮะ นี่นะครับจะดึงน้ำเป็นกิโลเนี่ยอันนี้ตัวนี้สบายเลยฮะ ปั๊มแรงดันดีๆนะ2ใบพัด3ใบพัดนี่ตัวนี้ปั๊มแรงดันสูงฮะตัวนี้จบเลยฮะ แล้วนี่ TF 150นะฮะตระกูลไดเล็กนะครับ140นี่นะฮะที่สวยเยอะเลยพี่น้อง วันนี้ของที่สวยเข้าเยอะมากนะฮะหลายๆกันนะฮะ นี่ทางเข้า เดินไปหลังบ้านแทบจะแหวกช่องเลยตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ สินค้าที่สวยเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นบางโคลนสปริงแต่งนะฮะล้อซิ่ง เรามีครบทุกอย่างฮะไม่ว่าจะเป็นยางนะฮะนี่มาลงเต็มเลย เนี่ยบางโคลนนะฮะ เขาถามว่าคู่เท่าไหร่นะคู่ละ 3,500 ครับบางโคลนนะครับพี่น้องบางโคลนห่อเรือ นะครับคู่ละ 3,500 ถ้าอย่างธรรมดาก็2,200 2,300นะฮะเนี่ยอย่างธรรมดา แบบคุมล้อเฉยๆนะฮะนะครับเข้ามาเลือกชมดูได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางเนี่ย คู่ละ 3,300 นะฮะล้อยางใหม่นะครับพร้อมกระทะพร้อมยางในอยู่ในนั้นไปถึงก็ใส่ได้เลย นะครับ แล้วก็ นี่ ล้อจอบนี่นะครับ ล้อจอบ คู่ละ 6,000 บาทนะครับพี่น้องนี่ เลือกเอานะฮะใบหน้า5หน้า6มีนะครับ จะเอาแบบกันฟางหรือไม่กันฟางนะครับมาเลือกเอา นะครับไม่ว่าจะเป็นยันมา YMLM นะครับตอนนี้เข้าบานเลย นะครับยันมา TF 150นี่สวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ปักหมุดมาได้ครับพิมพ์คำว่าร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับมาถึงแน่นอน หรือสถานีตำรวจคลองพิไกรก็ได้หรือโรงเรียนบ้านบึงพิไกรก็ได้นะครับ เราอยู่ในโซนตลาดนะฮะเยื้องเซเว่น ร้านเราอยู่เยื้องเซเว่นนะฮะ มาได้เลยมาง่ายครับ ในตำบลคลองพิไกรจะมีร้านเซเว่น2ที่นะครับ มี2ที่นะครับแต่ก็ใกล้ๆกันแล้วฮะมาง่าย ก็เช้านี้ไม่มีอะไรมากครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ